สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาว Kawisara สะคะพันธ์นะคะ รหัส หกหกสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าสอง ค่ะ วันนี้จะมาทำขนมดอกโดนนะคะในคลิป แต่จะขอบอกอย่างหนึ่งคือ หนูไม่ได้ถ่ายให้เห็นตัวเองค่ะ คือตื่นไวเกิน แล้วแบบไม่มีคนถ่ายคลิปให้ จนแบบมี มีถามว่ามีคลิปตัวเองไหม แต่มัน มันก็มีแต่มันน้อยไงทุกคน แต่ว่าก็คือเราพยายามทำเต็มที่แล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปเลยค่ะ ไปกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้ตื่นเช้ามาก ไปทำขนมกัน Let's go ไปถึงนะคะ คุณยายเขาเขาเตรียมของไว้ให้เราแล้วนะคะ จะมีแป้งสาลี แป้งข้าวเจ้า แล้วก็มะพร้าวนะคะ ที่เตรียมไว้ให้เรา ก็มาเพิ่มมะพร้าวกันเลยค่ะทุกคน นี่เป็นมะพร้าวของเราเอง เช้านี้เป็นเช้าที่เราเพลียมาก เพราะเราท้องเสียมากเมื่อคืน แล้วก็ต้องมาทำขนมทุกคน สู้ตาย Let's go มะพร้าว จากนั้นเราก็จะได้มะพร้าวแล้วใช่ไหม ต่อไปเราก็จะมาผสมแป้งกันทุกคน เทน้ำลงไป จากนั้นก็ใส่แป้งสาลีลงไปก่อนนะคะ สองทัพพี จากนั้นเราก็ใส่แป้งข้าวเจ้านะคะ หมดถุงเลยค่ะทุกคน ถ้าไม่ใส่หมดถุงนี้คือแบบคุณยายเขาจะขายไม่ได้ไง มันไม่พออ่ะ ต่อไปก็เป็นแป้งกรอบนะคะ แป้งกรอบอันนี้เราใส่แค่ทัพพีเดียวเองนะทุกคน ให้มันกรอบเฉยๆอ่ะ อืม แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อย ไม่นิดเลยทุกคน เยอะมาก <laughs> โคเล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 หลังจากที่เราคนไม่ได้สักพักแล้วใช่ไหมทุกคน เราก็จะตอกไข่ใส่ลงไป ไข่ที่เราใส่จะเป็นไข่ไก่จำนวนสี่ลูก แล้วก็จะมีไข่เป็ดอีกหนึ่งลูก ไข่เป็ดอะเราเอาแค่ไข่ขาวนะทุกคน เพราะว่าไข่แดงอะเราจะเก็บไว้ตอนที่ว่าทาพิมพ์นะ แบบเอาไปผสมกับน้ำมันนิดหน่อย แล้วก็ตอนที่เราจะลงแป้งอะคือเราจะเอากาบมะพร้าวอะทาตรงพิมพ์ ก็คือเอาไข่แดงนี่แหละที่ผสมกับน้ำมันอะทาลงไปไม่ให้แป้งมันติดพิมพ์ไงไปดูกัน โคเลโคเลกันต่อ เราก็จะเอาเนื้อมะพร้าวมาผสมกับเกลือนิดหน่อยเพื่อเพิ่มรสชาติในเนื้อมะพร้าวนะคะ ให้มันมีรสชาติที่เค็มขึ้น จะได้อร่อยกับขนมที่ใส่น้ำตาลไปเยอะมาก เปิดร้านกันค่ะ เช้ามากเลยทุกคน เป็นเช้าที่แบบ โอ้โห ฟังเสียงแล้วกัน
อันนี้ยังอยู่อีก
อันนี้ก็จะเป็นการก่อไฟนะคะ เพื่อที่จะว่าเราจะขายขนมกันตรงนี้ทุกคน คือคุณยายเขาจะหักไม้ใช่ไหม แล้วก็เอาถ่านมาใส่ ถามว่าเราได้ช่วยไหม เรา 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 เราก็ได้ช่วยแหละ ให้กำลังใจ
อืมมานั่งเป็นเพื่อนเดี๋ยว
นี่ค่ะ ไข่แดงที่เราแบบผสมน้ำมันไว้แล้ว อืม แล้วก็เอาไปทาที่พิมพ์นะคะ ฟังเสียงฟินๆกันเลย
เราไปจะติ้นไหนเดี๋ยวก็ตั้มเนาะ แม่เปลี่ย แม่เปลี่ยเลยปีเดียวพอเนาะปีนี้ไม่ได้ไปที่
หลังจากที่เราทาน้ำมันที่พิมพ์เสร็จแล้วใช่ไหมทุกคน แล้วก็จะมาเทแป้ง คือหนึ่งทัพพีเท่านั้น แล้วก็ ม้วนๆๆ มารอดูขนมสุกกันทุกคน เมื่อแป้งสุกนะคะ เราก็จะเอาช้อนแงะๆมันเพื่อที่จะว่าเอาจะเอาขนมออกจากพิมพ์มาค่ะทุกคน แล้วก็เอามาวางไว้บนถาดค่ะ นี่ได้ขนมแล้วใช่ไหมทุกคน จากนั้นก็เอาเนื้อมะพร้าวที่เราขูดไว้นะคะ เอามาใส่ตรงกลางของแป้งแล้วก็ม้วน จากนั้นเราก็ใส่กระดาษรองอาหาร แล้วก็ใส่หูหิ้ว เพื่อเป็นการขายให้กับลูกค้านะคะ ในการขายนะคะ เราก็จะให้ลูกค้าจำนวนสี่แผ่น สี่แผ่นเนี้ยค่ะ คือเราจะขายจำนวน ยี่สิบ บาท ต่อหนึ่งชุดนะทุกคน เราขาย ยี่สิบ บาท จากนั้นนะคะ เราก็จะมาคิด ต้นทุนกับกำไรที่เราจะได้ในหนึ่งวันนะคะ อันนี้คือแบบ เสร็จแล้ว ได้ขนมแล้วก็คือพร้อมขาย ใส่ถุงก็คือขายให้ลูกค้าได้เลยค่ะทุกคน สำหรับต้นทุนนะคะ ต้นทุน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทค่ะ ได้เงินมา สี่ร้อย บาทนะคะ ขายชุดละ ยี่สิบ บาท ตกชุดละ แปด บาท ได้กำไรชุดละ สิบสอง บาท รวมแล้วเราจะได้กำไรทั้งหมด สองร้อยสี่สิบ บาททุกคน ขอบคุณนะคะ ขนมบ้านๆแต่อร่อยเวอร์